เอาบัดนี้มางกเขาเรื่องตัวเลข ซึ่งตัวเลขเนี่ยมือขึ้นนี่นะปู่อายตนะได้ลงมาประทับร่างปู่ อ่า ก็ได้มาบอกเป็นได้ในว่า อ่าให้ ให้เก็บดอกไม้แปดดอกมาเคารพบูชา องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สององค์อยู่ทางใต้ อยู่ทางใต้หมายถึงว่าคนที่อยู่ข้างล่างแต่ว่าปู่นาคปีปริศนาธรรมออก นะปู่นาคตีปริศนาธรรมออกว่า อ่าแปดองค์อ่าแปดดอกสององค์ข้างล่างหมายถึงอย่าง เพราะฉะนั้นปู่นาคก็เลยตีว่า ย้ำเน้นว่า <coughs> แปดสอง บอกพี่บอกน้องว่าแปดสองแปดสองล่าง ปู่ว่ามาล่างแน่นอน พอมันเคยเป็นเป็นนั่นสิแหละงวดสี่ห้าหนึ่งเจ็ดก็จะเป็นนั่นสิ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วบอกพี่บอกน้องป้องปายสุภูสุคนว่า ปู่นาคย้ำเน้นล่างแปดสองเด้อพี่น้องเด้อ อ่าส่วนเลขที่ปู่บอกไปแล้วคือ อ่าหกแปดเก้าอาจจะเป็นบนนะแล้วก็ถ้าฟังเลขวันที่สิบสี่ของปู่นาคอีกว่าปู่นาคจะทำได้ตัวไหน อ่าสิมีอยู่ซ้ำนี่แหละเลขปู่นาค <coughs> เมื่อคืนนี้พอเพิ่นก็มาหากระสวดแปดสองอ่าอ่า วันพระเอาดอกไม้แปดดอกมาเคารพบูชาปู่สององค์นะเพิ่นสิบอกปริศนาธรรมเป็นจังซี่ อ่าเพราะฉะนั้นป้องไปแล้วไก่พี่น้องป้องไป อ่าไปพิจารณาเบิ่งว่าสิ่งที่ปู่นาคเว้ามานี่มันแมนบ่ อ่าขันมันบ่แมนก็เหยียดสนามนำใส่ตุ่มทมทิ่มแล้วก็หายเด้อผ่านไป แต่คันพี่น้องป้องไปว่าบ้ามักอยู่น้ำพอผู้หญิงไว้เพิ่นวางสิกะ เออให้ไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้อ่าผู้ละใบสองใบย้ำเน้นเด้อว่าปู่นาคไม่สนับสนุน อ่าให้การให้เล่นการพนัน อ่าปู่นาคสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลเท่านั้น อ่าเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนกะ ได้ฟังมาละปู่ก็คือสิดียินดี <coughs> ซึ่งวันนี้ก็มีความปิติยินดีกับพี่กับน้องป้องไปสุผู้สุคนอ่าที่เดินทางมาจากบ้านใกล้บ้านไกลบ้านใต้บ้านเหนือมื้อนี้ไปทำโรงทานมาอ่าไปทำโรงทานมาแล้วก็มีความปลื้มปิติยินดีที่พี่น้องป้องไปยังนำมาอ่ายังนำมาหาปูหาหาปู่นาคอีกอยู่อ่าหลายผู้หลายคนเด้อเอา เอาวางวางไว้ก่อนลูกวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนะอันนี้ว่าปึ๊บของว่าปึ๊บจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพออัดคลิปนี้แล้วกันนะลูกเด้อจ้าจ้าลูกจ้า <coughs> เนี่ยลูกเต้าเราหลานกะน้ำน้ำมาถวายฮอดร้านถ้ำพี่อ่าปู่กะอัดคลิปอยู่ <laughs> บอกขอบคุณพี่น้องป้องไปที่อยู่ทาง อ่าโรงพยาบาล อ่าโรงพยาบาลอ่าน้องหานเมืองหนึ่งนี่ตลอดถึงอีเมียเพิ่นนำผ้าไหมมาให้แล้วก็กราบขอบพระคุณพี่น้องป้องไปเบิดเปลือ อ่าได้ยินได้ฟังได้เห็นแล้วเนาะอ่าเรื่องตัวเลขก็ได้ได้ฟังออกจากปากปู่นาคแล้ว ว่าปู่นาคว่า มือนี่ให้ไปแปดสองล่าง อืม อ่าให้ไปแล้วก็คือแปดสองล่างเพราะฉะนั้นแล้วไก่พี่น้องป้องไปไปพิจารณาไปพิจารณาซ้อมเอาเด้อ อ่าเพราะว่าปู่นาคบ่มีธงให้ฟันแล้วเด้ไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์ <coughs> พอปู่นาคตัวใดฟันธงตัวใดบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่ออก นะปู่นาคก็เลยว่าโอ้ตัดสินใจทำบอกไปพี่น้องน่ะคือเมื่อคืนนี่ปู่อายตนะมาประทับร่าง นะก็เลยคุยเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกกันนะเพิ่นไม่ได้บอกเลขหรอก แต่ว่า ลูกศิษย์ลูกหาเป็นผู้ว่าฟังแล้วก็เบิ่งคลิปอ่า ปูเบิ่งคลิปปู อ่าเบิ่งคลิปแล้วก็เบิ่งนั่นเบิ่งกันลักษณะนี้คืออีพอมาบอกแน่นอน <coughs> มันจะเหมือนทุกคลิปที่ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ไกลปู <coughs> อยู่ไกลปูเราบอกไปนะมันจะเป็นนั่น เพราะฉะนั้นเราบอกพี่น้องป้องไปเด้อเบิร์ดเปเลอร์นะแต่สิ่งประการใดฝากไว้แน่ฝากช่องของปู่นาคมหาลาภไว้หน่อย อ่าให้กดติดตามไว้เด้อ อ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe สุดท้ายแล้วกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่พี่น้องป้องไปสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆและก็ตัวเลขเด็ดๆจากทางของปู่นาคมหาลาภอ่าเพราะฉะนั้นแล้วกาปู่นาคก็ต้องบ่มีแนวอื่นสิ่งอื่นใดแล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องป้องไปอ่า บ้านใต้บ้านเหนืออ่าพี่น้องป้องไปทั้งฝั่งลาว อ่าลูกศิษย์ลูกหาทั้งอยู่ต่างประเทศเบิดเปลือ ที่ได้ยินข่าวว่าพอสีทำบุญทำลงท่านก็ได้โอนปัจจัยมาให้พออ่าผู้ละบ่อยสองร้อยผู้ละสามร้อยสี่ร้อยผู้ละพันนะโอนมาซอย <coughs> ผู้ลังคนใจศรัทธาไงเพิ่นก็มาโอนเป็นประลังผู้เดียวคืออ่าลูกหลานอยู่ทั้งผู้หลับเมืองญี่ปุ่นเนาะโอนมาให้พ่อกะขอเป็นเจ้าภาพอ่าร้อยกองอันนั้นก็โอ้อนุโมทนาสาธุแต่ว่าบุญเนี่ยผู้ว่ามันก่อเกิดจากการบังเกิดจากสลึงหนึ่งขึ้นไปถ้าไม่มีสลึงมันก็บ่พอบาท นะเพราะฉะนั้นแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสลึงข่าวทุกคำน้ำทุกเม็ดปู่นาคหย่ำอยู่เสมอนี่ล้วนแล้วแต่เป็นของพี่น้อง นะล้วนแต่เป็นของพี่ของน้องของพี่ของน้องของป้าของลุงของไอพ่อไอแม่เบิดเปลือที่เคารพศรัทธาในตัวของปู่นาคเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ปู่นาคก็ขอให้พี่น้องอ่าเฮงเฮงอ่ารวยรวยเฮ็ดอีหยังทำหยังอ่าบ่สมพ่อได้ก็ให้ได้เด้อแม่เด้อหาได้เพียงตีนไก่ขึ้นเพียงตาหาได้เพียงขาให้ยืนมือสุดแขนอ่าอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครสุดท้ายแล้วสุขภาพพลานามัยให้สมบูรณ์เด้อห่างไกลจากโรคร้ายทั้งหลายอ่าเมื่อวันที่สิบหกตอน สามสี่โมงแลงเฮาก็มาไซโยไซโยพร้อมกันเด้อสาธุ <coughs>